มีคนขายลอตเตอรี่ มาจากทางด้านนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับอาจารย์
ใช่ ผู้หญิงเดี๋ยว
เป็นผู้หญิงแล้วยังไงต่อครับอาจารย์
ก็เดินมายังไงก็ไม่รู้อาจารย์ก็มาอย่างนั้นไม่เคยเห็นด้วย
ครับ
ก็เดินมาแล้วก็บอกหลวงพ่อ ซื้อลอตเตอรี่หน่อย อาจารย์ก็เลยบอกว่าโยมไปเถอะ
อืม
อาจารย์ไม่มีปัจจัยหรอก
ครับ
นะอาจารย์บิณฑบาตยังชีพอย่างเดียวเป็นพระปฏิบัติ
ครับ
ไม่มีกิจนิมนต์
ครับ
โยมก็บอกว่าหลวงพ่อไม่ซื้อไม่ไปนะ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ไม่มีปัจจัยหรอกโยม แกก็บอกว่าหลวงพ่ออย่ามามุสานะ ในหอประชุมเนี่ยมันมีอยู่
อืม อืม
เขารู้ได้ยังไงอ่ะอาจารย์ไม่เคยไปดู
รู้ด้วย รู้ด้วย
ก็รู้เพราะเขาอยู่ที่นี
เลยมันล่างมา 4-5 ปีแล้ว
่
อืม
นะ
เดี๋ยวนะเขาอยู่ที่นี่ คือคุณจะบอกว่าคุณเห็นเขาเหรอ ตรงไหน
หลังกุฏินี้
หลังกุฏนี้
กุฏิพระอาจารย์คือตรงโน้นใช่ไหมคะระหว่างกุฏิพระอาจารย์กับกุฏิเนี้ย
อืม อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวนะพระอาจารย์นะผู้หญิงลักษณะเป็นไงมา
พี่ผู้หญิงคนนั้นแหละ
คนไหน
พี่ผู้หญิงในเรือนไทยนั่นแหละ
อ๋อคุณกำลังจะบอกว่า เขา มา
เขามาที่ไหนเขาก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เพื่อให้พระอาจารย์ มีเงินไปตัดหญ้าอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวทางนั้นฟังเรื่องแล้วต่อฟังเรื่องแล้วต่อแล้วไงต่อ
ไม่รู้ล่ะ
ก็บอกว่าหลวงพ่ออย่ามามุสานะในหอประชุมนั้นมี
อืม ครับ
อาจารย์ก็ ใจเราคือไม่ได้คิดอะไรเพราะตู้นี้เราก็ไม่เคยเปิดแล้วแล้วมันเป็นตู้เก่าอยู่ตู้หนึ่งล้างมา
อืม ครับ
4-5 ปีแล้วอาจารย์ก็ลองไปเปิดดูสิมันจะมีไหม
อือฮึ
อาจารย์ก็เลยไปเปิดดูมันก็มีจริงๆมีเหรียญบาทเก่าๆนี่แหละ
อืม ครับ
นะอาจารย์ก็นับมาเลย100 เหรียญ
ครับ
บอกโยมอ้าวเอา วางไว้ อาจารย์รอต้องนานขออีกใบหนึ่ง
อ๋อบังคับให้เอาอีกใบหนึ่ง
ขออีกใบหนึ่ง
อืม
นะอาจารย์ก็เลยเอาในตู้มันมีอยู่เอาไป
ครับอืม
คือใจเนี่ยคืออยากจะให้โยมไปเพราะอาจารย์อยู่รูปเดียว
ครับ
อันตรายอันตรายมาก
อันตรายคือมันไม่เหมาะ
อืม
ไม่เหมาะ
ใช่ไหมแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยอาจารย์ก็เลยไป
อืม
สรุปว่าในตู้นั้นมี200 เหรียญเป๊ะเลย
หมดตู้เลย
อืม
หมดตู้เลย200 เหรียญเลย
ครับ
นะก็มาให้ โยมไปเถอะ พอแกวางปั๊บอาจารย์หยิบแล้วหันมาวางอีกที่หนึ่งกลับไปเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว
ผู้หญิงคนนั้นหายไป
หายไม่เหลืออาจารย์ก็ไม่ได้ใส่ใจเนาะก็ถือว่าโอเคแกไปแล้วก็จบ
ครับ อือฮึ
พอสลากมันออก
ออกรางวัล
รางวัลมา
ครับ
จากเรามี2 ใบเนาะ
ครับ
ไปตรวจมันถูกรางวัลทั้ง2 ใบเลย
โอ้ <laughs>
นะถูกรางวัลที่3รางวัลที่5เลยรางวัลที่3นี่รางวัลแรกเลย
ครับก็ได้มาประมาณเท่าไหร่ครับ
100,000 บาทเลย
โอ้โหส
โอ้
นะ
สาธุ
าธุ
100,000 บาทเลยรางวัลที่3
แล้วเอาไปทำอะไรตัดหญ้า
ตอนนั้น ที่จะได้ตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
คือปู่เนี่ย มาบอก
ปู
ปู่พญานาคนี่แหละ
อ่ะ
ท่านบอกว่า ให้สร้างวิมานให้แก
สร้างวิมานให้
ใช่
ถ้าได้เงินมา
พอคืนนั้นพอได้มา100,000คืนนั้นมาเลย มาหาเลยแล้วก็บอกว่าพระคุณเจ้า เอาเรือนไทยสองหลังนะ
อ้าว
แต่สร้างหลังใหญ่ก่อนนะ
เดี๋ยวตอนนี้เรือนไทยอยู่ตรงไหนครับสิ่งที่สร้าง100,000เนี่ยอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว อยู่ ห่างกันเนี่ยนิดเดียว
พระอาจารย์ผมขออนุญาตไปดูตรงนั้นเลยได้ไหม
ได้เลยได้เลย
ไปถ้างั้น
ไป
ต่อเนื่องเลยนะต่อเนื่องเลยนะ
นี่คือเรือนที่ปู่ได้สั่งไว้เลย
ที่เห็นนะฮะ เรือนไทยจะมีลักษณะของ ขออนุญาตนะครับ เรือนไทย1เรือนไทย
ใช่
2แล้วก็มีเรือนไทย3ด้วย
เรือนไทยน้อย
ผม มีเรือนไทยน้อยด้วย แล้วก็นี่นะผมเห็นตรงนี้ครับมีคาถาบูชาเจ้าแม่
ก็คือพี่คนนั้น
ตุลาวดีก็คือคนนั้นอยู่ที่นี่
เจ้าปี้เจ้า งวดเจ้า
จะขอสักงวด
ก็นี่ที่ท่านบอกว่าพอได้ปัจจัยมาแล้วนะเอาเรือนไทยก่อนนะหลังใหญ่ก่อนแล้วก็เอาเรือนไทยสองหลัง
ครับ เอาเรือนไทย2หลังเล็กด้วย
ก็ต้องไม้สักด้วยนะ
ครับ
เรือนไทยไม้สักอาจารย์ก็ถามว่าปู่แล้วทำไมต้องเอาสองหลังล่ะท่านก็ตอบว่าเจ้าแม่ตุลาวดีที่อยู่เรือนไทยที่เราไปดูมา
ตรงโน้น
ใช่ขออยู่ด้วย
คุณสามารถสื่อสารกับ ปู่ได้ไหมณเวลานี้ ผมแค่อยากรู้ว่าการที่พระอาจารย์เนี่ย กำลังจะไปสร้าง เจดีย์ ท่าน เห็นด้วยไหม
ท่านให้คำตอบมาแล้วไง
ครับ
จากที่หนูจับเพชรพญานาคตอนนั้น
นั่นก็ยังยืนยันคำตอบนี้
ท่านก็บอกว่าการสร้างอามิสบูชามาแล้วแต่ศรัทธาของทุกคนเนาะมันจะไปห้ามจิตศรัทธามันไม่ได้
ก็คือ ครับ ครับ
ทีนี้ขออย่างเดียวแค่ว่าอย่าสร้างณที่นี่แค่นั้นก็พอท่านจะไปสร้างที่ไหนแล้วท่านอาราธนาพลังเราไปเราก็ไป
ครับ นั่นคือคำตอบนะ คุณแอร์เหมือนกันอาจารย์เต้
หนูเห็นด้วยกับออฟใช่ค่ะ
เหมือนกัน คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้สถานที่บริเวณนี้ ปู่เห็นด้วยไหมกับการที่จะทำ ปฏิบัติต่อ
ที่สุด
ถ้างั้นเรื่องราวในวันนี้ผมสรุปอย่างนี้เลยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ควรจะมาปฏิบัติ
ใช่
ฮะสิ่งที่เราเห็นเจอต่างๆนานาคุณไปไล่ย้อนดูได้เลยผมบอกเลยนะมีทั้งเรื่องของเมืองใหม่ ที่สัมผัสกันได้เราไม่รู้ว่าภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แ
ถูกต้อง
ใช่
ต่สิ่งที่จะทำให้คุณยึดเหนี่ยวได้นั่นก็คือพระพุทธศาสนา
ใช่
ฮะคุณต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวนะ
ใช่ครับ
และตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการสร้างพระเจดีย์ตรงนี้พระอาจารย์เรียกว่าพระเจดีย์อะไรนะครับ
ครับ
พญานาคเลย
ครับ
นะ
เป็นพระเจดีย์ของพญานาคเลย
ใช่
ฮะผมถามงี้ กุศลในการสร้างพระเจดีย์เราเคยบอกหลายๆครั้งแล้วผมย้ำอีกทีหนึ่งกุศลคือยังไง
สำหรับออฟนะอันนี้ ไม่รวมกับพระเจดีย์ที่เราไม่ว่าเราจะเคยไปสร้างที่ไหนมาก่อนเนาะ
ครับ
แต่พระเจดีย์พญานาคอ่ะมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าพญานาคเป็นภพภูมิแล้วกันเนาะภพภูมิหนึ่งที่
ครับ
มีทั้งการปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติก็คือปฏิบัติสุดโต่ง
ครับ
ก็คือปฏิบัติจริง
อืม
หรือว่าการใช้ชีวิต จะสำเริงสำราญลื่นเริงก็สุดโต่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีความสุขให้เห็นทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะบริจาคทานเพื่อสร้างเจดีย์พญานาคเนี่ย
ครับ
ให้รู้เลยว่าเนี่ยมีความสุขรออยู่ข้างหน้าทางโลกและทางธรรมซึ่งมันไปพร้อมกันได้
ครับ
ถ้าเรามองถึงแง่การปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย
ครับ
มันไปทางเดียวคือการหลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
อือฮึ ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเราพูดก็เหมือนแทงหวยสองขา
อือฮึ
ในเมื่อขาหนึ่งเราไปมรรคผลนิพพาน
อือฮึ
แต่ถ้าเรากันเหนียวเพื่อไม่ให้
กันพลาด
ยากจน ไม่ให้ลำบากข้นแค้นก็สร้างกุศล
อืม อือฮึ
สร้างถาวรวัตถุ
อืม
สร้างเขาเรียกว่าเป็นเจดีย์เป็นโบสถ์เป็นวิหารสิ่งเหล่านี้ก็จะสืบผลในภายภาคหน้าให้เราอยู่สบาย
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
ปฏิบัติควบคู่กันไปก็เรียกว่าเขาเรียกว่าครบถ้วนทุกกรณี
สำหรับแอร์ได้ทั้งหมด3อย่างค่ะ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือทานบารมีเนอะคือการสร้างวิมาน
ครับ ครับ
ถ้าสร้างพระมหาเจดีย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ลักษณะแบบไหนก็แต่
ครับ
มันคือการสร้างศาสนา
อืม
บุญกุศลนั้นแอร์เชื่อมันคือวิมานวิมานเราอะเราไม่รู้จะอยู่ในภพภูมิไหนอาจจะอยู่ในสวรรค์ก็ได้หรืออาจจะอยู่ในภพมนุษย์ก็ได้
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
คนที่มีบ้านใหญ่บ้านโตนี่แหละคือทาน
อืม
เนาะสองก็คือการสามัคคีสามัคคีของชาวพุทธทั้งหลายของความศรัทธาของทั้งหลาย
ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคเลยหรือคุณจะเป็นลูกหลานของชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย
อืม
นี่คือการร่วมสามัคคีในการร่วมแรงร่วมใจในการที่จะเป็นสร้างศาสนามาร่วมกัน
ครับ
และอันที่สามก็คือสำคัญมากแอร์เชื่อว่าพระพุทธเจ้าอ่ะเป็นพระศาสดาของเรา
อืมอือฮึ
แต่พระพุทธเจ้าการที่สำเร็จตรัสรู้ธรรมนั้นได้เนี่ย
อืม
แอร์มั่นใจว่าท่านก็มีเทพเทวานัง ทุกแดนหมื่นโลกธาตุในการที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองและสรรเสริญท่านจนเป็นศาสดาจนเป็นพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราอ่ะจนปัจจุบันนี้
อืม อืม อือฮึ
ฉะนั้นน่ะแอร์ก็ให้ความสำคัญกับเทพเทวานังทั้งหลายทั้งปวงและหนึ่งในเทพเทวานังที่คอยคุ้มครองพระเจ้าน่ะก็ไม่พ้นพญานาคเลย
อือฮึ
ได้ถึงได้มีปางพญานาคนาคปรก
ครับ
และวันนี้ที่การสร้างเจดีย์แบบนี้มันคือการสืบสานประเพณีศาสนาอีกหนึ่งศาสนา
อืม
ให้เพื่อสรรเสริญว่าท่านก็เป็นบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่ ได้ทำนุบำรุงพระศาสนาไม่ว่าท่านจะอยู่ในกายลักษณะแบบไหนก็แต่ทุกอย่างอ่ะไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นคนอย่างเดียวเลยที่จะต้องสรรเสริญ
อือฮึ
ไม่ว่าจะอยู่ในรูปลักษณ์ของลิงวานรราชสีห์พญานาคคนทันนาคายักษ์ขาทั้งหลายยักษ์เหมือนกับยักษ์อะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนน่ะทุกสภาวะจิต ที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นในหมื่นในโลกธาตุอะสำหรับแอนนะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย
อืม อืม
ควรสรรเสริญ
ร่วมกันสร้างเจดีย์ก็สามารถโอนไปที่บัญชีที่เราขึ้นให้ได้เลยตรงนี้จะสร้างที่วัด
คลองตานัน
วัดคลองตานัน
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์โอนไปโดยตรงเข้าบัญชีวัดได้เลยเข้าบัญชีของพระอาจารย์จะ5บาท10บาท100บาท
ครับผม ใช่
1,000 บาท10,000 บาทแสนบาทล้านบาท
ทำเถอะ
เอาแค่คุณไหวผมเข้าใจว่าทุกคนตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสกับเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ อืม
เอาที่ไหวพอวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ค่ะขอขอบคุณ A Amulet Monkey Delek Concrete to Go ค่ะ
Lollipop หลิงหลิงช็อปเดลเอศักดาคมไทยประกันชีวิตบริเมท
น้ำนมข้าวโพดสติมาอ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ร่วมกันทำบุญเป็นมหากุศลพร้อมๆกันกับ
ค่ะ
ครับผม
รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการครับ